โอเค เดี๋ยวเราจะมาสอนเล่นกิจกรรมวันเด็กนะครับ วิธีการหาไอเทมแล้วก็วิธีการเล่นกิจกรรมต่างๆนะครับ ว่าเล่นยังไงหาไอเทมยังไงนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่มาลานกิจกรรมนะครับ อ่า มาไม่ถูกเนาะ ก็มาที่รายชื่อ จี พี เอส นะครับผม อีเวนต์เนี่ยก็จะมีนะครับลานกิจกรรมหรือว่า จี พี เอส แต่ละกิจกรรมก็มีบอกนะครับ โอเค ผมก็จะพามาลานกิจกรรมนะ อันนี้เลยนะครับ กิจกรรมวันเด็ก อ่า แล้วก็เข้าไปเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมเนี่ย เราต้องมาดูของรางวัลก่อนนะครับ ว่าเราอยากได้อะไรเนาะ โอ้โห คนมุงเต็มเลยนะ นี่แล้วก็มากด N ตรงนี้นะครับ ก็ดูนะครับว่าเราอยากได้อะไรนะ กดแสดงก็ได้ครับ แสดงตัวอย่างนี้นะ เออ นะครับ ว่าเท่าไหร่นะ ห่วงยางเป็ด อ่ะ แสดงดูฮะ กดทดลองดูก็ได้ครับว่าเราอยากได้แฟชั่นอะไรนะครับ นี่นะครับ นะ แล้วก็ถ้าแลกนะ ก็กดตรงนี้นะ แลกเนี่ย ก็จะมีบอกว่าไอเทมต่างๆเนี่ยมันต้องการอะไรบ้างนะ ก็จะมีบอกนะครับ นะครับ ต้องการกี่อันอะไรยังไงบ้างนะ ก็จะมีบอกนะครับ อ่า โอเค นะครับ ต่อไปเราก็จะมาสอนหาไอเทมนะครับ ว่าหายังไง โอ้ คนเยอะมากเลยนะครับ กิจกรรมเพิ่งเปิดเลย มา เรามาดูในกระเป๋ากิจกรรมกันนะครับ อ่า อันกระเป๋า นี่กระเป๋าวันเด็กนะครับผม ปึ๊บ อ่า เหรียญวันเด็กนะครับ รางวัลนักเต้น แล้วก็ขยะรีไซเคิลนะ โอเค เราจะมาสอนรับภารกิจแรกก่อนนะครับ เหรียญวันเด็กนะ หาจากไหนนะครับ ก็หาจากตรงนี้นะครับผม หาตรงนี้เลย โกคาร์ทนะ นี่นะครับ ผมจะพาไปเล่นโกคาร์ทนะ โอเค วิธีเล่นเนี่ยครับ กด N เข้ามานะครับ อ่า นะครับ คุณต้องเก็บดาวให้ครบสิบดวงนะครับผม หากรถพังหรือลงจากรถคุณจะล้มเหลวทันทีนะครับ ก็คือภารกิจผิดพลาดเองนะครับ โอเค ก็เนี่ยให้เราเข้ามานะครับ มันจะมีเหรียญให้เก็บนะ ห้ามชนหัวกะโหลกนะครับ จะเป็นระเบิดนะ ห้ามชนเด็ดขาดนะ เฉียวๆก็ไม่ได้นะครับ ห้ามเฉียวด้วยนะ เออ นะครับ เก็บไปครบสิบนะครับผม นี่ห้ามชนนะ อ่า อันนี้ก็ระวังนะครับ ขี่ไประวังด้วยนะครับ ห้ามเฉียวนะ ห้ามเฉียวหรือชนนะครับ เดี๋ยวมันจะระเบิดนั่นเองนะครับ โอเค เราก็เก็บไปเรื่อยๆครับ ให้ครบสิบอันนะ อ่า ห้ามชนหัวกะโหลกนะครับ แนะนำ โอ้ย เกือบ เกือบแล้วผม ก็เลี่ยงๆนะครับ เลี่ยงๆไป ห้ามชนนะครับ ห้ามชน โอเค โอ้โห เกือบแล้วตรงนี้นะครับ ขี่บอลนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับผม เดี๋ยวมันชนหัวกะโหลกนะ นี่นะครับ ถ้าชนมาคุณจะได้เริ่มเล่นใหม่นะครับ โอเค ผมจะไม่พยายามชนนะ โอเค สามจุดนี้ผ่านยังไงนะครับ ก็ค่อยๆขี่ตรงกลางนะครับ ขี่ตรงกลางตรงนี้เลยนะ นี่ โอเค ผ่านละ อ่า ส่วนตรงนี้ครับ ก็เล็กไปนะครับ ขี่ออกซ้ายนะ อันนี้คือวิธีนะครับ เทคนิคนะ นี่ครับผม นี่นะครับ เก็บเหรียญครบสิบ ครบแปดดวง โอเค ครบสิบเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เหรียญวันเด็กมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะ โอเค กิจกรรมต่อไปนะครับ กิจกรรมนักเต้นนะครับผม อ่า ตรงนี้เลย นี่นะครับ โอ้โห เต้นตามถูกไหมเนี่ย <laughs> เราก็กด N ตรงนี้เต้นได้เลยครับ นี่นะครับ กด N นะ กด N นะครับ เต้นตาม เอ็น พี ซี นะว่ามันเต้นเลขไหนนะครับ โอเค แล้วก็สุ่มไปเลยนะ นี่ สุ่มไปเลย เอ้ย เต้นถูกเลยครับ ครั้งแรกนี่ นะครับ ถ้ามันเต้นไม่ถูกนะครับ มันก็จะให้เริ่มใหม่นะครับ อ่า ก็จะรอสามวิเราถึงจะกดเข้าใหม่นะครับ กด N นะครับ เลือกท่าเต้นให้มันตรงกับ เอ็น พี ซี นะ นี่เห็นปะ เต้นแอโรบิกนะครับ อ่าก็กำลังเต้นนะครับ เต้นไปเลยเต้นไปเลยนะ นี่ เอ้ยเรามันไปเต้นข้างบนทำไมนะลงมา เกะกะเขาอะน่ะ อืม ออกมาก่อน โอเคเรียบร้อยครับรางวัลนักเต้นเสร็จแล้วแค่นี้เองนะครับ ต่อไปขยะรีไซเคิลนะถ้าใครอยู่ในลานกิจกรรมเนี่ยก็มาตรงบ้านต้นไม้ได้เลยนะครับตรงนี้นี่นะครับ นี่นะแล้วก็เก็บขยะนะครับ วาร์ปเข้าไป โอเคก็มาสมัครงานตรงนี้นะครับกดสมัครงานตรงนี้ปุ๊บกด N นะครับ คุณต้องเก็บขยะให้หมดนะจากนั้นก็เอาไปขยะไปทิ้งนะกด N ก่อนเลย โอเคนะครับเก็บขยะก่อนเลยนะครับเก็บให้หมดด้วยนะครับ ไปเรียบร้อย อึ๊บโอเคให้ครบยี่สิบอันนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้เรากดให้ครบยี่สิบอันได้เลยนะครับ มีตรงไหนบ้างเก็บให้หมด นะครับเมื่อเราเก็บครบยี่สิบชิ้นแล้วครับก็มาตรงถังขยะนะครับอ่าทิ้งถังขยะนะปึ๊บเรียบร้อย
ทำไมผมกดเอ่อเก็บขยะไม่ได้ล่ะครับ
นะครับขยะก็จะโดน รีไซเคิลแล้วนะครับทิ้งขยะนะ ก็เสร็จแล้วครับสามภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทำประมาณนี้นะแล้วก็เอาของรางวัลที่เราได้จากกิจกรรมมานี่นะครับ ไปแลกของรางวัลตรงลานกิจกรรมได้เลยนะครับ นะครับอยากได้อะไรก็แลกได้เลยนะเท่าไหร่ก็ว่าไปเนี่ยครับนี่นะ ประมาณนี้ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับกับกิจกรรมวันเด็กครับมีสามวันนะครับ ก็ไว้เจอกันกับกิจกรรมหน้าครับผมสวัสดีครับ